เสียเสียทำอะไรครับผม
โอ้ทำอะไรครับทำอาหาร
ทำร้านอาหารอ๋อทำร้านเนื้อย่างก็ใหม่ไหมใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อครับผมนะขยายเนื้อที่นะเสียเสียก็มาอยู่ร้านอาหารทุกคนนะครับร้านเนื้อย่างใช่ไหมครับเสีย
ครับครับ
อ๋อครับนะผมที่เพิ่มน้ำเนาะ
โน
อ๋อครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube นะครับผมนะ
ครับผม
ขออนุญาตถ่าย YouTube นะครับ มาเลยมาเลย เอาเสือเด็บตามก่อนระวังระวังไฟไฟเด้อ ไปเลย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 แจ็คมาเลย สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะผมชาว YouTube นะครับน้อง นะ วันนี้ก็เสี่ยหมูกระทะเราก็ได้ว่าจ้างวานป๋าเบิ้มเรามาสมที่ครับนะ เป็นอีกหนึ่งคลิปครับผมนะ แล้วเสี่ยแจ็คเสี่ยแจ็คเสี่ยแจ็ค เสี่ยแจ็คเสี่ยแจ็ค เสี่ยแจ็ควันนี้ถมตรงไหนครับ
ทำร้านหมู
เขาเขาว่าจะทำอะไรครับเสี่ยแจ็ค
ทำร้านหมูทะ
ร้านหมูกระทะนี่ครับอ๋อเสี่ยแจ็คใช้บริการไหม
ครับ
มากินไหม
ใช่อยู่
<laughs> แล้วเสี่ยแจ็คเราจะเทดูครับผมพี่น้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเทละนะ เดี๋ยวจะใช้บริเททีหลังครับ อ่าเทแล้วเทแล้ว เสียหมูกระทะ <laughs> เสียเดี๋ยว เดี๋ยวเสียเล็กจะดันเอาไถดันเข้าไปข้างในนะครับผมว่าเสียเล็กก็ นะ
รีบรีบรีบดูงานดูงานตา
วันนี้ ฮะ แต่เดี๋ยวจะไปดูร้านอะไรเยอะ <laughs> นะเสียเล็กเสียเล็กแล้วเสียเล็กดันเดี๋ยวรอเสียแจ็คก่อน นะ เอาเสียแจ็คเสียแจ็ค ไปมา เสียว่ามีงานอยู่ตรงไหนดูพี่น้องนะป๋าเบิ้มจะนำไปดูแบบเที่ยวละห้าร้อยป่ะวิ่งวิ่งเที่ยวห้าร้อยโอ้มันคือจะดีแท้พี่น้องเนาะ วิ่งสามเที่ยวอยู่ได้แล้วเนาะ มามาเดี๋ยวดูเสียแจ็คครับผมพี่น้อง สองร้อยสิบคอมมาเร็วครับฮีโน่ อีโน่อีโน่ คอมมาเร็วครับพี่น้องสองร้อยสิบ ครับด้วยด้วยเสียแจ็ค หาแรง ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยลูกพี่ โอ้ เสียแจ็คเสียแจ็ค เสียแจ็คดินด่วนครับผมพี่น้องนะ
จะได้แล้ว
วันนี้มาเจอเสียแจ็คดินด่วนครับพี่น้องนะ พี่น้องเคยเห็นแต่เสียวุฒิดินด่วนวันนี้มาเจอเสียแจ็คกับเสียเล็กดินด่วนนะครับ <laughs> น้องมุนนาคดินด่วนใช่ไหมครับ เสียเสียเสียน้องมุนนาคดินด่วนนะอ๋อ สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยไหม
ไปไว้กว่าเดี๋ยวอีก
<laughs> ไปเลยเดี๋ยว เดี๋ยวครับผมอ่ะ เสียเล็กเราจะดันนะผมนะ เดี๋ยวครับ โอ้มาใต้ดัง